สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอนค่ำ
สบายดี ตอนค่ำ
ฝนน่ะกระตกเช้าพี่น้องตอนนี้ฮอดบ้านแล้ว
ฮอดแล้ว
กำลังออกเมื่อนา ออกเมื่อนาก่อนเนาะ พอสลอยซื้อกุ้งมาฝากน้องทำพี่น้องแล้วก็ได้อันไก่ เค เอฟ ซี แต่เมื่อวานนี่
<laughs>
ทอดเอาใหม่พอทอดก็เลยกินเลยเขากินเลยมันก็แซ่บอยู่แต่มันสิบ่กรอบเนาะ
กินเลยก็แซ่บกันแต่มันสิบ่กรอบปานใด มันก็บ่กรอบอยู่แล้วล่ะเฮ้ย
ค่อยฝนตกเขาก็เช้าได้อ้อย
แม่น
น้ำพอได้มาหวดเขาเนี่ยเนาะ
พอได้เย็นนะอากาศร้อน
โอ้อำมาลาไปอยู่นี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย
มาไปว่าสลับอันนั้น <laughs> อย่าว่าแม่เฒ่าข่อยได้เพื่อ
บรรยากาศดีดีเด้อนี่เนาะ
แม่นอากาศเย็นดีเนาะ
อากาศเย็นตะเวนกำลังสิตกดิน อำมาลานางมาหอดก่อนแล้ว
ฮอดก่อนแล้ว
เพราะว่า เพื่อเอาสิแล้วเวียกเนาะกลับไปซื้อหม้อไฟมาใส่รถน่ะก็กลับไปกลับมา เพื่อสิไปแล้วเวียกอีก อำมาลา นางมากับบ่าวแปบกับเจพลาเจพลาเมื่อบ้านแล้ว เห็นนางส่งมา เดี๋ยวสเราสิไปเบิ่งสีหน้าน้องทำบ่ได้กุ้งมังกรแต่ได้กุ้งขาวแทน กุ้งปิ้งมันก็บ่มีเนาะสลอยซื้อในสวรรค์นี่สลอยอัดใส่กล่องโฟมมาพร้อม เบิ่งสีหน้าว่าเพิ่นสิเป็นแนวใด ความของเด็กน้อยเนาะพี่น้องความคิดของเด็กน้อยแบบว่ากุ้งมันโตใหญ่แล้วบ่เคยกินนะนะ
แม่น มันคือของเล่นหรือหยังหั้นแหละ
อิหยังที่บ่เคยกินแม่นเลยสิอยากลองสิอยากรู้อยากลองหั้นนะ
อยากลองอยาก วัยกำลังอยากรู้อยากลอง
แม่นคือกุ้งมังกรแม่บ่เคยกินสลอยก็บ่เคยกินเนาะ
วัยอยากรู้อยากลองอยากเห็น
แม่นแต่เพิ่นอยากกินนั่นแหละเด็กน้อย แต่สลอยคิดว่าเนื้อมันสิแหน่เนาะแนมเบิ่งคอยเห็นเขาเจ้ากินในคลิปเนาะ มันก็สิพอปานกันกับกุ้งนั่นแหละเนาะ
คือกัน คือกันครับ
แม่น ฮอดหน้าแล้ว
แล้วเห็นแต่รถคันขาวเย้เย้
เย่เย่ โอ้เฮาไปนี่ สามคืนสี่มื้อนี้เลย
ขี่มื้อนี้บ่
อ่ะพูดขี่ไปจอดข้างรถคันขาวเฮ้ย
เพิ่นสิว่าโอ้เพิ่นสิคิดฮอดเพิ่นสิถามเพิ่นว่าคิดฮอดอ้ายอยู่บ่
ไปเบิ่งสีหน้า ลองทำอยู่อยู่เด้
อยู่บ่เด้ ผู้ใดนะ
โอ้คุณยาย
อ้าว
จ้าเข็ดยังงงงย ไปลงเล
นี่อีแหละ
ย ทำ จะคิดฮอดเขาอยู่ สบายดีปะลุงไว้
สบายดีป้าลุง
เจ้าเขาได้ยังมาฝากมื้อนี้
เป็นไงครับ
ขึ้นไปเบิ่งดูรางรถนะใครดูทางจอย เอ้ย
มึงอ่านกี่ครั้งบ้าง ลงลงลงมาก่อน
เจ้าอยากอิหยัง มันบ่ได้แม่นอาหาร อาหารกะแม่นข้อยได้ซองอย่างได้มาฝากเจ้า
เอาไปสมัย
เอาไข่บ่น่ะ
มันไข่เลย้
โอ ยกล่องโฟมคือว่าอัดแน่นอยู่
ลมเป่ามา
เซ็ตบาดนี้ แกะออกมาด้วย
มียังทำ
ท้องยังน่ะไปเบิ่งก็
อะใครเบิ่งดู เจ้าอยากหยังเจ้าว่าเจ้าอยากหยังหยุด
เจ้าอยากยังเจ้าอยากยัง
ก่อนจะสิไปเจ้าว่าเจ้าอยากหยังไปนั่งลง
มานั่งลงนี่มา
นี่
อยากยัง
เขาเลี้ยงกันได้กินถือมาแหละ
อยากยัง คิดมึงดูตัวอยากยัง
เจ้าเจ้าอยากหยังตอนลงไปนะ
อยากกินยัง
ใคร
ลง
กินยัง
เบิ่งนี่
ไปใส่
เอาตอนเขาสิไปเดี๋ยวเจ้าเจ้าอยากหยัง
ตอนสิไปน่ะเจ้าอยากยัง อ้ายอ้าย
เอาคือมีแต่ผักหอมอันนี้นะ
กินกุ้งไง หากมันได้กุ้งน้อย
กุ้งใหญ่
นี่
แม่กินกุ้งน้อย
บ่ได้ไปแมคโครเมื่อวานนี่นะ
มันได้ มันหลายอย่าง
มันค่ำได้ยันบ่ทัน
โอ้ยหอมสุด
กุ้งข้าวก็ซ้ำสิกินแล้วนะใครเลย
ว้า
ว้าว
ว กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่
เอาห้ามไป
ได้กินกุ้งได้กินกุ้ง
ไป
นั่น
ลงฮะ
ในท้องยังสันเนี่ย
ถือไปปะรวย ถือไปปะรวยไว้
ไปด้วย
หิวลงมาของเจ้าอยู่ในรถพุ่นลงไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งอยู่ในรถพุ่น เข้าไปเบิ่งอยู่ในรถพุ่น หามึงดู โอ้ย หาให้น้องดู
ว้าวเห็นหนัง
เห็นอยู่
เนี่ยยังนี่
เห็นอยู่ฮะ
วิตามินซีบ่นี่
เราไปไปกัน
พุ่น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 
ไม่ใช่
นี่นี่นี่ แปรลำเยี่ยมโอ้ยเขาเอาอันเสื้อผ้า
ว้าว
ว้านเจ้า
ดูกลับก็รู้
ดูเอียงเลย ลงมาลงมา
มาครับ
ว้าว
ว้าว
จากเอียงเอ้า
ดูสภาพก็รู้แล้วว่าขาไก่ เอฟ ซี มา
ดูสภาพไปเบิ่งเบิ่งสภาพทางในเป็นตากินอยู่บ่
เป็นไง
เขาเนี่ยเพชรนั่นน่ะเห็นแต่หนาคน
ข้าวหอมโอ้คิดฮอดไม่ลอยบ่ปะ
เขาเห็นคนนี้ อยากจะเทปเจ้า
ข้าวหอมกะไหลคุบ
ไปครับยัง
ไปเบิ่งหน้ามันเป็นตากินได้อยู่บ่มันแต่เมื่อวานนี้เด้ จ้าเอสบุญ
นี่จีรอมามาเดี๋ยวแต่
มาแต่ไส
สบายดี
ฮะ
สอง
สบายดีแม่รวย
สบายดีพี่น้อง
แม่ไอ้คำว่าเอา
สอง
ไม่ใช่แม่
ที่เรามาส่งให้
เอาโอ้
ปาดโถ
กิน
อ้ายเอาจีรอมาส่งให้
แล้วแม่ส่งให้
ไผ
เด้
นี่อ้ายลูกมันเท่าเรียนนี่
ไอ้ใส่
ลุงเขาเรียนเลย
อ่า
ว่านี่ก็มามาแล้ว
อ๋อ
ว่า เช้ามันเนี่ย
มันบ่ได้เอามันบ่ได้อันเด็ดขามัน
มันฝนตกบ่
เอาบ่แล้วบ่ได้
โอ้เป็นไปเบิดละ
โอ้ยบ่เด็ดค่ะมันใส่กระซ้ามันไปบ่เลย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เอามาให้เอา
สะอ่อนเด้
แลบแลบ
มาให้ตัวถ่ายเบิ่งเนาะ
พอดีสลอยสิอัน
อือมันชื่นบนแหละ
ผากให้พี่นิดเลย
ยังอันนี้นะ
ไปทอดไหมลูกบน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 
ขาไก่
โอ้ยเอาไปเอาไปเอาไป โอ้โหไปเบิดเลยแม่
ใส่ซอสมันอยู่ในหันนะทำ
ไปใส่ ไปไปใส่ทางไป
น้องกินน้ำแม่
กินไข่
คือทางอ่ะ เอา
หมักไหมยังขนมเข้าไปมาแล้ว
กองคือไม่ผู้ชงนะ
อันแน่กันไปเลย
เอา
เรื่องมาก็ให้ร้อยแน่ เบิ่ง
เอามาลาได้ของฝากหมักใหม่ยังหลายอย่างขนม
ต้องมาเงาะไปจ้า
สลอยเราไปซื้อหมักไฟมาผากคุณยายเพราะว่าหมักเงาะก็มี
พอมีแล้ว
กินบดกระตานี่
แม่น
สาวมาล่าซื้อมาละ
กินจนอิ่มเลยแหละ
มีสิ้นไก่นำ
อิ่มเอแล้ว
ร่างใช่ไว้
ทำแซ่บอยู่ให้ปลาบุญกินน้ำไปเอ่ยเมยเด้
ไม่ไงเอาไปละค่าหนึ่ง
เอามารีวิวเด้อ แซ่บอยู่ อ่าสมใจแล้ว ยังกล่องหนึ่งเลยนะคือบ่ให้น้องกินน้ำ
อืมก็ง่ายกว่านี้นะ
ยัง
อ่า
อืม
เอามาให้น้องเลยเด้อ
ยังอยู่นี่
กล้องยัง
เป็นไฟ
นี่มาให้ร้อยในนี่
เขียนไฟ
นั่นมันอยู่น่ะ
ร้อยหน่อย
อุ่นเอา
ใครไม่ใครดูนี่ยัง
ภาษาก็อุ่นเอา
เอาเว้นไฟคือเป็นเอานี่จ้ะสองสามก้อนหนึ่งแน่
มันอยู่หลุมพี่อยู่พี่ก็มีนี่
มึงบุกเกาะทำเฟรนไฟกันเลย
กินค่ะ
พ่อกับแม่เจ้าเด้
แต่ว่านั่นสิบ่
อืม
ฮะ
ว่าแก้เพื่อนเทิง
เอาไว้พ่อกับแม่เจ้ากินน้ำเด้อ
ก็เห็นเนาะ
เฟรนไฟ
มาเด้อกินไก่เด้อ
เป็นโฟ
ให้เจ้าให้อีแม่ง่ายอีแม่นำ
โอ้ยป่านที่กินเบิดกูบ่เห็นอยาก
เพราะว่าซ้อนอำราซ้อนคือต่อในเมื่อวานนี้นะพอไปซื้อโทรทัศน์นะ
คะแนนบ่มาก
เอาให้นะ
เสื่อมต่อกับบลูทูธได้
ให้ดอย
เอาให้ร้อย
อ้าวนี่แม่
หนัง
เจ้าว่าอีหยังนี่
ห้องผักมารวย
เออ
แล้ว
เจ้าจะอยากได้อีหยัง
ไม่ดอย
ปาดเล่นจันนะพี่น้อง
ว้าวเลยว่าแล้ว
แซ่บอยู่จ้ะ
ว่าที่ว่าเลย
นั่งลงไปเลย อันนี้ของเจ้านี่ใส่กระตา เออเมื่อกิน
ได้ยังมาผัก ยาวด้วย
เอาให้ปลารุ่นกินน้ำตี
ได้อะไร
เออ
โอ้ย
จ้าจ้าสบายดีพี่น้อง
ปันปลารุ่นกินน้ำ
จองกะมันให้กิน
ถึกใจชมใจ
ตา
เงินได้การไปก่อนจ้ะ
ยืด
โอ้ยจะไปไหว้นอกให้หอมจะเด้อ
เออนั่นแหละพอดี
เออ
กู
อู้ในได้ชูมันหมันเด้อ
พอดีเป๊ะ พันกว่าบาท
คู่ละห้าสิบบาท
โอ้เอา
ให้เอ้ยครับมันน้อยมันสิแค่ตาย
การไปก่อน
คู่ละร้อย
ยังเด็ก
มันจะชื่ออยู่ในน้อยเอ้ย
โอ้
จับไปว่ามันแค่
คือคือลอยหาลอย
สมใจและ หึโอ
จะว่ามันบกรอบ
้
จะได้กินไก่
มันก็เช่าอยาก
ไม่อยากเพชร
เอาไว้กินกับข้าวเด้อพ่อกับแม่จะยังบ่ได้ขึ้น
ทำคือบ่ใส่น้ำจิ้มบ่ทำ
อืมทำอย่างพี่แซ่บไม่อยาก
มา คือบ่จิ้มซะ
ไว้ใส่กับข้าวนี่น้ำจิ้มนี่ไว้กินกับข้าวนำนี่
ให้ป้าบุญกินน้ำไว้ไว้เอาแบ่งไปไว้กินกับข้าวนำแบ่งให้ป้ารุ่นเอาเมื่อกินไว้
เอากินมันดูบุ เอาถ้วยใส่น้ำจิ้มสิใส่บ่
น้ำจิ้มบอกก็เทศ
ให้ป้ารุ่นเอาเมื่อตอนหนึง ภาษีมากินลิ้นเบิดบะมันก็บ่ได้กินกับข้าว
ใช่ไหมอ้าว
แต่กับของกินลิ้น
นี่คนเคยกิน
นี่นี่จี้จีกลองนี่แจมนะสบุญ
เคยกินนี่แหละ
มันก็เคย
นี่จีกนี่
แช่
คือบ่ให้น้องกินน้ำทำเบิ่งในน้องทางหลังอ่ะ
มันได้เอาให้
เดี๋ยวให้น้อง
แก้วมันได้แม่แจวในข้างทงอ่ะ เออ
บ่หอมสิฮอดพออยู่
ของเขากินลิ้น
น้ำจิ้มบอมเพชร เออบ่เอา
ผมก็จ้ำเบิ่ง
ถอดถอน
อันนี้ยังบ่กินน้ำข้าวเด้อกันแน่บ่
แซ่บบ่
ตายยังมันซื่อๆอยู่อันนี้
เด็กน้อยเขามักมากเลย
มันสิเป็นอาหารแบบ
แต่สลอยก็บ่ค่อยมักดอก
มัน
กินเล่นเล็กหน่อยอยู่พูด
มันเศร้ากรอบแห้งบ่แซ่บ
ไปเปิดโทรทัศน์เลย
แล้วแล้วลุงเห็นแล้วแล้ว
นี่อยู่ตัวอย่าง
แล้วแล้ว
เอาผู้ติดจานของท่านมาแฮะ
ถึกใจค่ะพุ่นโอ้ยข้าวหอมกับแม่ก็ได้
เออขอเถอะ
มาถึงบ้านแล้วจนค่ำพี่น้อง
เบิ่ง YouTube ก็ได้
ใกล้เลยดู
เฮ้ย
แซ่บอยู่
หัวหน้ามาฮอดประมาณเก้าโมงสิบโมงแลงพุ่นแหละ ประมาณนั้น
แซ่บอยู่
ยัง
ค่ะ จับโลจับ
ทำกุ้งจะเช็ดจะได้กินให้ปลารุ่นเฮ็ดให้กินเด้อ
กุ้งน่ะจะเสียอะไร
ลวกกิน
ให้ปลารุ่นเฮ็ดให้กินมื้อแลงนะผักหอมนะเอาไว้ให้เอื้อย
อันนี้อันกุ้งอันนั้นเพิ่นนะ
บ่ได้แม่
ใช่ถ้าบ่ขายหน้าไปซื้อกุ้งมังกร
ทงมีกะว่าใส่กินเป็นบุญปากขอยย่านโตละพันมันก็บ่ไหวเด้อ เนื้อมันคือกันนั่นแหละฮัมเอ้ย
พันหา
มันนักโตใหญ่บ่แซ่บดอกเนาะ นักแต่หัวมันกาบนากะนาเออเบิ่งอะ
โอ้ยต่อแตนบ่แตนก็ต่อบ่ต่อก็แตน
ข้อยซื้อลูกต้อมาสิเอาไว้กินสาวพันดอกหลายหนึ่ง
ชาวพัน
เป็นไรต่อต่อเช้าหรอบ่
ขั้นเลย
ต่อต่อบ่ใช่เช้าสิกินต่ออีกแล้ว
ห่วยไปบอกมัน แม่นบ่
ว่า
ทำ
เขาบ่ให้กิน
ตอดมันมันต้องตอดตอดมันว่ามาตอดกูกูต้องตอดมันบ่
ตอนมันขึ้นเนาะ
ไว้ให้แม่เจ้ากินนะเด้อ ยินบ่
เพราะแล้วลูกอย่ากินเลยละลูกกินข้าว
ฝนตก
คนเบี้ยใหม่ลงจังหน่อยเนาะ ซื้อเบี้ยใหม่มาสิปลูก
ยังอีกระบัดนี่
เบี้ยใหม่
เบียร์ใหม่
เบี้ยยัง
ไม่
หมักม่วงหมักมี่
ไปลงอยู่ใส่ระบัดนี่นะ
กกเอียงก็คอยถามกกอินทผลัมได้สองเบี้ย
โอ้ท่านเข้าในชวนอ้อยสิเฮ็ดหยังห้องงัวบ่
เอาในสวนอ้อยนะ
ในสวนอ้อยสิปลูกมันใช่มันจะกกอ้อย
กระบอนทั้งนั้นเลยดิ
เอาลงไว้ก่อนทดน้ำทดเสมอจังสิปลูก
ปิ้งกินเลยคือ กินมาเห็น
ได้
ไปเป็นไฟแทนทางนั้นมันหึมนั่นน่ะ
บ่
ไก่กูมันกินเลยเขาซื้อมาให้กินจ้า
สบุนแซ่บอยู่ไก่ เค เอฟ ซี เคยกินอยู่ แซ่บบ่
ไก่
ข้าวหอม
เค เอฟ ซี ไก่ธรรมดาอันเดอร์แซ่บ
ครั้งแรกบ่
เอาไว้ในรถ
ครั้งที่สองครั้ง
สมใจแล้วบ่เออ
ห้างกับครั้งที่สาม
พี่น้องเบิดชามคาแล้วประจัง
มาเทื่อนาเราไป
ได้กินคาไก่แล้วลืมอันฮอตเพลงห้องเพลงใส่สลอย
อืมไปนอนนะ ไปน้ำ
ทำทำ
มันเป็นหยังอย่ายังเฮีย
เธอน่ะสิพาไปกลับไปอยู่กินบุฟเฟ่ต์กับเอ้ยเมย
ไป
เนาะ
ไปเดี๋ยวเบิร์น
ไปกลับได้
ฮ่าฮ่าสิบนอน
บ่
ไปหาแม่
เพราะว่ากินยาอันแก้เมารถนะก็หากได้กินกับยากินยาบ่ได้ได้แต่ซักยาอย่างเดียว
เฮานี่บ่เมา
นะ
บ่เมา
เมื่อยไหมคะ
ถ้ากินแล้วแป๊บแล้วมันแล่นว่าโง่ไว้มันก็เมาแหละ
เมื่อยไหมคะย่างถึง
เด็กแรกไล่มันเลยแบบ
คอยยังบ่มา
ขี่กับเมากับเมาเขา
บ่ได้กินน้ำเขา
ถ้าเราขี่น้ำไผ่กับบ่เมาดอกนอกจากขี่น้ำแบบเวลาเห็นคุมกับบุรี
พอได้ย่างแท้แท้
ยันแต่เมาตอนขึ้นรถเมล์เด้เฮาลงเฮาขึ้นเฮาลงเซ็นบัตรนะ
ความไปทางคุณน่ะดิ แซ่บบ่อยร้อยแซ่บบ่
ของไปกินกุ้งผมก็คือกัน
เพราะเคยมีประวัติแล้ว <laughs> ขึ้นสวรรค์นำจะได้นอนคืนมาบ่ได้เพิ่นเมารถ
เอาแผดมาเด้อบัดนี้เด้อ
ถ้าเราบ่เมาหั่นน่ะ
เอาแผดมาเด้อ
โอ้ยบักงอกเลือดตะเกียบ
ยังจักอัน หึยังจักอัน
เรื่องกันตา
เน่ากับปานนี้เฮ้ย
ไว้ให้ไอซิมอนเด้ออันนี้อันหนึ่งเด้อเด้อ
แบ่งให้ร้อยนี่
เออ
ซิมอนกับคอนไซอันหนึ่ง
นี่แต่
ข้าบ่มาซ้ำหัวหน้าบ่มา
แม่นบ่บ่มาแล้วก็บ่มีแนวกินนี่เนาะ
อันได้จงให้ปั่นให้หมักอื้อหมักอ้างหมักแตงไม่หมักแป๊บเอาเมื่อ
มักเงาะกับขนม
แป๊บเอาเมื่อให้
ของเขาจู
กุ้งจะเฮ็ดได้กินให้ปลารุ่นเฮ็ดสู่กินเด้อมื้อแลงเด้อกินเยอะ
กินมื้อแรงนี่ป้าจอย
กินโลด
เขาอิ่มเขาตัวรักเขาแล้ว ให้ปลารุ่นเห็ดชูกิน โอ้ยน้อยจับเขา
เฮ็ดนั่นแหละ
แม่น้องเมยจะ
ล่างอ่ะ
คนเพื่องขึ้นเทิงบ่อีแม่
มันก็ขึ้นมาได้
ไปแตะเด้อ
หัว มันมีขาเนาะหาว่า
มันก็ขึ้นได้แล้ว
เอาแจ้วเด้อ
ถ้ามัน
มันหิว
เอาแจ้วให้น้ำใหม่ซิมอนคนชัยยินอยู่ทำ
โอ้ยมาพี่ลูกจับจับ
ทำ
ได้ได้ได้
มัน
ยินบ่
แจ้วให้ซิมอนคนชัยนะ
เขามันบ่มีหยังทำนี่
บ่ได้สนใจอีกินอย่าง
ไปเอา
กินอย่าง
เดียว
ข้าวในบุญนะ
เดียวเหมือน
สมใจแฮงโอ้ย
เอาข้าวมาอีลืมทอกแค่อัน
เห็นไก่อย่างเดียว
อ่ะ
กระตามันละมันก็มันก็เต้นเขาดอก
นี่แหละพี่น้องฮอดบ้านแล้วสมใจแฮงได้กินแล้ว
เอามา
พี่น้องจ้าเมื่อนี้สล็อตก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แล้วพอกันคลิปนะพี่น้อง
ให้เปิดรถไป
ไปแล้วสบายด
สบายดี สบายดี
ี
สบายด
ตามแต่
สีบายดี
ถึกใจแห้งโอ้ย กระดูกพันให้เขาหอมแบบนี้
หอมกระ